สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งนะครับตัวอย่างมันนะครับมันที่แพงต้นนะครับแพงลำต้นเพิ่นนะครับบอกง่ายๆว่าแพงต้นแพงลำนั่นแหละนะครับผมต้นบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าอายุสองเดือนสามเดือนที่อยู่ประมาณถ้าสูงก็คักก็อยู่ประมาณระดับ เอิกเข้านะครับ หรือว่าระดับข้อเข้านี่แหละนะครับผมต้นหนึ่งนะครับก็สามารถขยายนะครับท่อน มาปลูกได้อยู่ประมาณบ่เกินสองขอนะครับ สองท่อนสองขอ เพราะว่า มันตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับปลูกระยะสั้นๆนะครับเหมาะสำหรับปลูกระยะสั้นๆปีหนึ่งปลูกได้สองเทียนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเป็นหัวไวนะครับออกหัวไวนะครับเพิ่นดอไวนะครับเพราะว่าสายพันธุ์นี้นะครับก็เลย พากันเอามาปลูกเป็นมันพันธุ์ไหนานะครับผมเป็นพันธุ์ อีเหลียงน้อยหรือว่าพันธุ์บอมแบมนะครับในช่วงอายุระยะเวลาสามเดือนนะครับเป็นหัวนะครับเป็นหัวแต่ว่ามือนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งตัวอย่างนะครับเห็นบอนะครับตัวนี้นะครับ ดินเริ่มแตกแล้วนะครับอายุเขา สองสามเดือนนะครับสองสามเดือนนะครับเริ่มแตกนะครับเริ่มแตกเบิดแต่ว่าต้นบ่ใหญ่นะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยครับต้นบ่ใหญ่ เนี่ย หาล่ำกับบ่มีนะครับหาล่ำกับบ่มี เนี่ยแหละครับลักษณะของอีเหลียงหน่อยบอมแบมนะครับอ่ะ อายุประมาณนี้นะครับแตกออกเบิดนะครับต้นบ่ใหญ่เลยครับพี่น้องเบิ่งแหน่นะครับอ่าพอถึงเอวกะ แตกออกเบิดแล้วนะครับ นี่แหละครับ อ่าดินแตกดินนี่ออกเบิดนะครับอ่าเริ่มเป็นหัวเบิดล่ะนะครับหัวนี่นะครับบางคนสิเข้าใจว่าอ่าอยากถามอยู่ว่าเอ้าปลูกสองเดียอาปลูกอ่าสองเทียนี่ เปอร์เซ็นต์แป้งเป็นจังไดนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีอยู่นะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยนะครับ อ่าอย่างน้อยๆนะครับบ่ต่ำกว่ายี่สิบนะครับบ่ต่ำกว่ายี่สิบ บ่ต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ บางหมองนะครับบางพื้นที่เพิ่นไปวัดแล้วก็อยู่ประมาณ เกือบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง แต่ว่ามือนี้ครับมีโอกาสก็เลยได้มาถ่ายตัวอย่างให้เบิ่งนะครับเนี่ยครับภาพรวมก็คือบอกง่ายๆว่าปลูกพันธุ์นี่ก็ต้องทำใจนะครับทำใจหยังนะครับต้นจะบ่ค่อยมีนะครับอ่ายางเก่งนะครับยางเก่งนะครับยางเก่งก็ เต็มที่ ท่อนมันที่ขยายได้ลำหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณสองท่อนแค่นั้นนะครับผม อ่าเป็นพันธุ์มันที่เหมาะสำหรับปลูกระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าเพิ่นจะดอไว้ออกหัวไว้นะครับอ่าแล้วก็มื้อนี้นะครับก็สิพามาเบิ่งตัวอย่างนะครับผมก็มาขุดให้เบิ่งตัวอย่างนะครับอ่าก็ถือว่าดกนะครับถือว่าดกอายุแค่นะครับสามเดือนนะครับก็ถือว่าดกอยู่ครับพี่น้องเนี่ยครับ หัวมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับหัวมันจะอยู่ประมาณนี้สามเดือนแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ปลูกในไฮนานะครับเอามาขยายไว้นะครับ อยู่ในไฮ เพราะว่าหยังครับปีที่แล้วนะครับล่ำมันนี่มันหาบ่ได้นะครับ ก็เลยได้นำมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์ไว้นะครับเพื่อขยายพันธุ์ไว้เนี่ยครับหัวมันอายุสามเดือนนะครับ เดี๋ยวจะหักให้เบิ่งนะครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ก็ถือว่าดีนะครับเนี่ยแค่อายุสามเดือนนะครับพี่น้อง เวลาเฮามาอัน อ่าหักเบิ้งนี่นะครับ แป้งเนี่ยเฮาถูเบิ้งน้ำมือเฮานี่นะครับมันจะขึ้นเป็น อ่า ก็จะขึ้นเป็นอันนี้เลยนะครับก็จะขึ้นเป็นมันน้ำมือเฮานี่แหละนะครับผมอ่าหักให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่ หัวมันดกนะครับอาศัยว่ามันดกครับพี่น้องอ่าอาศัยว่ามันดก แล้วบาทในช่วงอายุสามเดือนนี่นะครับ เฮาต้องซอยกระตุ้น อ่าซอยกระตุ้นได้แค่นี้ละล่ำมันนะครับซอยกระตุ้นก็ถือว่างามแล้วนะครับได้ล่ำเนี่ยประมาณนี้นะครับถือว่างามแล้วเฮาต้องนำปุ๋ยโพแทสเซียมศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับมาฉีดนะครับมาฉีดระเบิดหัวนะครับให้เพิ่นลงหัวให้หัวเริ่มขยายตัวให้หัวเริ่มใหญ่นะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่มน้ำหนักเพิ่นในระยะเวลาอีกอ่าสองสามเดือนข้างหน้านะครับอีกสองเดือนข้างหน้าเขาสามารถถอนได้ถอนขายได้เปอร์เซ็นต์แป้งก็ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์อ่าขันว่า ถือว่าดีนะครับบางหม่องเพิ่น เอาไปขายเพิ่นต้องวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับตามร้านเพิ่นก็ต้องวัดเปอร์เซ็นต์แป้งคือกันนะครับเพราะว่านะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย ถ้าเฮาบ่มีเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยบางร้านเพิ่นสิซื้อในราคาที่ต่ำนะครับ แต่ว่าโชคดีกับพื้นที่ที่เพิ่นซื้อเป็นมันร่วมไปเลยบ่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนี่สูงอยู่เด้นะครับถ้าได้ครบขวบเพิ่นถึงหกเดือนนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งบืนใส่ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์นี่อย่างหน่อยนะครับพี่น้องอ่าตัวนี้ก็ถือว่า อ่าถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่าสำหรับพี่น้องนะครับที่ หาหรือว่าบ่เข้าใจเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่ปลูกในไร่นานะครับผมแนะนำสายพันธุ์อีเหลียงหน่อยพันธุ์บอมแบมนะครับต้นบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าเพิ่นดอไว้เพิ่นเป็นหัวไว้นะครับอ่าเพิ่นจะออกหัวนะครับออกหัวไว้นะครับแล้วก็ผลผลิตเฮาได้ขายเร็วขึ้นนะครับภายในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนะครับอ่า เนี่ยคือจังต้นนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยต้นน้อยๆนี่นะครับเห็นบ่ ออกมาแล้วนะครับ อ่าบ่สูงนะครับเนี่ย เพียงหัวเข่าเลยหัวเข่านะแค่น้อยเดียวนะครับ ก็เริ่มเป็นหัวนะครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับเริ่มเป็นหัวเริ่มดอแล้วนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าหัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เบื้องต้นเพิ่นนี่เนี่ย ต้นนี่นี่ไว้ขยาย ปีหน้าก็ยังบ่ได้เลยนะครับมันลำต้นมันน้อยนะครับใหญ่ก็ปากกาแค่น้อยเดียวหนึ่งนะครับแต่ว่าหัวเพิ่นนี่นะครับเบื้องพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้อง หัวดกนะครับ หัวดกก็ถือว่าหัวใหญ่นะครับ นี่ถือว่าหัวใหญ่นะครับอายุแค่ สองถึงสามเดือนนี่นะครับถือว่าหัวใหญ่ เบื้องต้นเพิ่นนะครับแค่เนี่ย เนี่ยครับแต่ว่าผมเลยแนะนำให้เป็นสายพันธุ์นี้ปลูกพันธุ์ให้หน้านะครับที่เหมาะสม อ่าแล้วก็สามารถเฮาปลูกบ่ปลูกพันธุ์ให้หน้ากับปลูกใส่ให้เฮาได้นะครับสามารถถอนขายได้นะครับ สองเทือนะครับพี่น้องสาสามารถถอนขายได้สองเทือนะครับ พันธุ์อีเลี้ยงหน่อยพันธุ์บอมแบมนะครับ ก็คือมองภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องต้นบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าหัวมันเนี่ยถือว่าใส่ได้นะครับหัวดกอ่า หัวดกดีต้นบ่สูงนะครับแต่ว่าก็เฮาก็ดูแลรักษาแบบอ่าเอาให้ถอนขายได้ไวนะครับ ไร่หนึ่งก็สี่ตันห้าตันบ่อยู่นะครับถ้าเฮ็ดตามสูตรที่ผมบอกนะครับปลูกคือกันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ สายพันธุ์นี้เพิ่นเป็นหัวไว้เพิ่นดอไว้เฮาก็ต้องร่องพื้นนะครับ ร่องพื้นโดยปุ๋ยสูตรสิบห้าแห้งสุดยอดเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าผลผลิตเฮาสิได้อ่าออกไวนะครับแล้วก็ฉีดอ่า ฉีด ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้านะครับผสมน้ำยาเลี้ยงราก ตัวนี้มันจะดอไว้ถ้าเฮาคิดว่าผลผลิตเฮาจะออกภายในระยะเวลาห้าเดือนนะครับ พี่น้องเฮ็ดตามขั้นตอนที่ผมเว้านะครับหนึ่งนะครับ ปุ๋ยรองพื้นสูตรสิบห้า สองหลังจากปลูกไปแล้วสองสัปดาห์นะครับพี่น้องนำปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้า บวกน้ำยาเลี้ยงรากนะครับน้ำยี่สิบลิตร อ่า ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าสองช้อนพูนๆแล้วก็น้ำยาเลี้ยงรากหนึ่งฝาผสมน้ำยี่สิบลิตรฉีดนะครับทุกเจ็ดวันนะครับฉีดทุกเจ็ดวันใหญ่เร็วนะครับแล้วเพิ่นจะออกหัวได้เร็วขึ้น แต่ว่าเน้นคือรองพื้นปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับรองพื้นปุ๋ยสูตรสิบห้าเนี่ยก็คือเพิ่นได้กินได้ตลอดนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอเป็นอย่างผมจึงแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเพราะว่าพืชเนี่ยนะครับผมให้เพิ่นได้กินไป ได้ทุกโตนะครับทั้งสามโตเพราะว่า มันซุ่มนี้นะครับมันออกเร็วนะครับออกหัวเร็วแล้วก็ได้ผลผลิตเร็วเขาต้องการระยะเวลาแค่นะครับห้าเดือนเขาก็ถอนแล้วนะครับ ห้าเดือนเขาก็ถอนแล้วเอาเอาเอาง่ายๆคือปีหนึ่งนะครับถ้าเขาปลูกเป็นมันไฮเขาสามารถถอนขายได้สองเทื่อนะครับอย่างน้อยๆเฮ็ดตามสูตรของผมเนี่ยบ่ต่ำกว่าห้าตันต่อไร่นะครับบ่ต่ำกว่าห้าตันต่อไร่มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของพี่น้องนะครับว่าเขาจะดูแลรักษาดีส่ำใดนะครับอ่าตัวนี้ก็คือเอามาถ่ายตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งน่าจับตามองเพราะว่าสายพันธุ์นี้นะครับเขาสามารถปลูกได้สองเทียนะครับอ่ารายได้เฮากะ ถือว่าห้าเดือนเฮาก็สามารถถอนขายได้นะครับถือไร่ละห้าตันราคามันอยู่ประมาณสามบาทกว่าๆไร่หนึ่งก็ตกเป็นหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับพี่น้องเฮา ปลูกสองเทียก็ถือว่าเฮาปลูกมันได้ไร่หนึ่งตกสิบตันต่อปีนะครับผมครับผมคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ